หัวใจสำคัญของการสอนก็คืออยู่ที่ผู้เรียนครับหลักสำคัญที่สุดของการเป็นวิทยากรมืออาชีพจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องเข้าใจธรรมชาติของผู้เรียนว่าเขามีความต้องการอย่างไรแล้วเราจะตอบโจทย์เขาได้อย่างไรครับคลิปนี้จะบอกคุณถึงธรรมชาติของผู้เรียนครับ EP ที่ 5 นะครับเราจะมาพูดถึงธรรมชาติของผู้เรียน หลักสำคัญที่สุดของการเป็นวิทยากรนะครับคุณจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเข้าใจธรรมชาติของผู้เรียนเพราะนะครับ3ปัจจัยหลักที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการสอนได้สำหรับการเป็นวิทยากรมืออาชีพอันที่ 1 คือข้อที่ 1 เลยนะฮะข้อที่ 1 ผู้เรียนข้อที่ 2 ก็คือความรู้ประสบการณ์ข้อที่ 3 ก็คืออะไรครับเทคนิคในการสอนเพราะฉะนั้นเอง 3 ปัจจัยหลักๆเรามาเริ่มต้นศึกษาธรรมชาติของผู้เรียนเพื่อจะตอบโจทย์ความต้องการของเขาแล้วเมื่อคุณตอบโจทย์คุณก็จะประสบความสำเร็จในการสอนในฐานะเป็นวิทยากรมืออาชีพครับเรามาดูกันนะครับว่าธรรมชาติของผู้เรียนมีองค์ประกอบอะไรบ้างมีอยู่ด้วยกัน 6 หัวข้อหลักๆข้อที่ 1 ผู้เรียนจะมีความรู้สึกเสมอๆว่าเป็นประโยชน์ไหมเข้ามาเรียนแล้วได้ประโยชน์ไหมแกสอนแล้วได้ประโยชน์ไหมอาจารย์สอนแล้วได้ประโยชน์ไหมสิ่งที่เขาคิดเสมอๆครับว่าเขามาเรียนแล้วเขาได้ประโยชน์อะไรบ้างเพราะฉะนั้นเองนะครับหน้าที่ของเขาเขาจะคิดแบบนี้หน้าที่ของคนที่สอนคุณก็มีความรู้เพียงพอที่จะทำให้เขาได้รับประโยชน์จากการสอนของเราหรือไม่เราเลยจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องเข้าใจนะครับหลักวิชาการที่จะไปตอบโจทย์ความต้องการของคนเรียน ข้อที่ 2 คนเรียนต้องการการมีส่วนร่วมเพราะการมีส่วนร่วมจะทำให้เขาเข้าใจในเนื้อหานะการสอนแบบ one way หรือทางเดียวพูดคนเดียวหมดยุคหมดสมัยเพราะฉะนั้นนะครับคนที่เป็นวิทยากรคุณต้องเตรียมตัวเตรียมใจนะครับที่จะทำให้คนเรียนมีส่วนร่วมกับการสอนของเรานะครับการมีส่วนร่วมก็คือเราต้องถามเขาบ้างคุยกับเขาบ้างนะครับฟัง feedback นะครับฟังความคิดเห็นจากเขาบ้างทำให้เขามีส่วนร่วมในการเรียนเขาสนุกสนานนะครับในการที่จะแชร์ประสบการณ์แบ่งปันประสบการณ์ เขาจะทำให้เขามีความเข้าใจ ในการเรียนเพิ่มมากขึ้น ข้อที่3นะ ธรรมชาติของเขานะครับเขาจะเห็นคุณค่าของการเรียนรู้หลายคนนะครับเข้าใจผิดบอกว่าคนเรียนนะครับไม่ชอบการเรียนแต่ธรรมชาติของคนนะครับทุกคนนะครับชอบการเรียนรู้นะครับเขาจะเห็นคุณค่าเมื่อเขาเห็นคุณค่าเขาจะอยากเรียนรู้เพราะในหน้าที่ของคนเป็นวิทยากรจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องทำให้คนเรียนเห็นคุณค่าของการเรียนหน้าที่เราจะต้องถ่ายทอดนะครับหรืออธิบายว่าทำไมเขาจำเป็นต้องเรียนแล้วเขาเรียนเขาได้คุณค่าอะไรคุณทำให้เขาเห็นคุณค่าเขาจะสนใจและเขาอยากจะเรียน แต่ถ้าเขาไม่เห็นคุณค่าเขาจะปฏิเสธการเรียนโดยสิ้นเชิงครับไม่ว่าหลักสูตรนั้นจะดีมากหลักสูตรนั้นจะแพงมากหลักสูตรนั้นจะมาจากต่างประเทศเขาก็จะไม่เรียนเพราะเขาไม่เห็นคุณค่าในการเรียน หน้าที่ของเรานะครับในฐานะที่เราเป็นวิทยากรมืออาชีพ เราจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องทำให้คนเรียนเห็นคุณค่า เรียนไปแล้วทำให้พัฒนาตนเอง เรียนไปแล้วตำแหน่งจะเพิ่มมากขึ้น เรียนไปแล้วเงินเดือนจะเพิ่มมากขึ้น เรียนไปแล้วจะได้รับการยอมรับของสังคมเพิ่มมากขึ้นเห็นนะฮะนี่คือคุณค่าที่เขาจะได้รับ ข้อที่ 4 ธรรมชาติของคนเรียนนะฮะอย่าไปเปรียบเทียบครับทำไมเธอเรียนแล้วไม่เข้าใจอ่ะอาจารย์ก็สอนแบบนี้ทำไมคุณเรียนแล้วคุณไม่รู้เรื่องอย่าไปพูดแบบนี้ครับเพราะนะครับแต่ละคนนะครับมีความแตกต่างกันเอาง่ายๆนะความเป็นผู้หญิงกับผู้ชายก็ต่างกันอายุก็ต่างกันเมื่ออายุต่างกันความนึกคิดก็แตกต่างกันสำคัญที่สุดคือการรับรู้ของแต่ละคนแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับบางคนก็ถนัดเรื่องการรับรู้แบบนี้บางคนก็ถนัดเรื่องการรับรู้แบบนี้บางคนก็ถนัดเรื่องการรับรู้แบบนี้เพราะฉะนั้นเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเข้าใจว่าแต่ละคนเองมีการรับรู้อย่างไรบ้างนะครับมีจุดอ่อนจุดแข็งอย่างไรบ้าง ในหลักสูตรของการเป็นวิทยากรมืออาชีพจะบอกเลยนะครับว่าคนแต่ละคนนั้นเองมีการรับรู้ที่แตกต่างกันเมื่อเราเจอในห้องคนนี้รับรู้แบบนี้เราต้องใช้กระบวนการในการสอนแบบนี้เพราะฉะนั้นเองคนเรียนมีความแตกต่างกันหน้าที่ของวิทยากรมืออาชีพจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องเข้าใจ ข้อที่ 5 คนเรียนจะต่อต้านกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงความหมายว่าไงฮะบางครั้งเขาเคยเรียนรู้แบบนี้บางครั้งเขาเข้าใจแบบนี้เวลาเรามีโมเดลหรือมีสูตรลับหรือมี solution หรือมีทางเลือกใหม่ๆให้เขาเขาจะต้องตั้งคำถามเลยจริงเหรอใช่เหรออาจารย์เข้าใจผิดหรือเปล่าใช่อย่างนั้นหรือเปล่าใช่แน่นอนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเองเขาจะต่อต้านกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงหน้าที่ของเราครับเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเป็นไงฮะทำให้กระจ่างทำให้เข้าใจทำให้ชัดเจนเมื่อกระจ่างเข้าใจชัดเจนเขาก็จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงหรือสุดท้ายต้องให้เขาทดลองครับนำไปทดลองเปลี่ยนแปลงไหมนำไปทดลองการแก้ไขไหมอย่าพึ่งปฏิเสธอย่าพึ่งนะต่อต้านนะนี่คือสิ่งที่ วิทยากรจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำให้เขารู้ ข้อที่ 6 ครับ ธรรมชาติของคนเรียนไม่ชอบการดูถูก เป็นจุดอ่อนของวิทยากรบางคนนะครับต้องบอกว่าบางคนนะฮะ เรียกได้ว่ามีความรู้เยอะแล้วท่านเองก็มีความรู้เยอะจริงๆแต่คำพูดบางครั้งเนี่ยไปดูถูกคนเรียนนะครับว่าคนเรียนเนี่ยไม่รู้เอ้ยคุณไม่รู้เอ้ยคุณแบบนี้แบบนี้นะเป็นคำพูดที่ไปดูถูกดูแคลนเขาทำให้คนเรียนมีความรู้สึกเป็นไงฮะอ่อนด้อยหรือต่ำต้อยเขาจะเกิดความรู้สึกปฏิเสธทันทีแล้วก็ไม่อยากเรียนกับคุณครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรานะครับหรือสิ่งที่เราต้องทำเราจะไม่ดูถูกคนเรียนโดยเด็ดขาด ใครมีคำถามก็อย่าลืมนะครับส่งคอมเมนต์มาใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์ กดกระจายไปให้เพื่อนๆหลักสูตรเรียนฟรีๆแบบนี้นะครับในหลักสูตรการเป็นวิทยากรมืออาชีพหรือ Train the Trainer วันนี้ผมดร.สุรชัย โฆษิตบวรชัยลาไปก่อนครับ